สี่ โบสถ์มหาอุดศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนชีวิต ที่อเจ้าต้องมาไหว้ให้ได้ และที่นี่ก็เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างในสมัยอยุธยา และเป็นวัดที่อยู่ติดกับคลองบางกอกใหญ่ คือในสมัยก่อนอะไรก็แล้วแต่ที่ติดกับคลองเป็นสถานที่สำคัญเนื่องจากสมัยก่อนจะใช้การเดินทางโดยทางน้ำเป็นหลักนั่นเองเจ้าค่ะ สมัยนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลังจากที่สถาปนากรุงธนบุรีแล้ว เห็นว่าบริเวณวัดนี้เป็นวัดรกร้าง ใหญ่โต พระองค์ท่านทรงโปรดวัดนี้มาก ถึงขนาดเรียกให้สร้างกุฏิทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ หลัง และบำรุงวัดนี้จนกลายเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกเลยเจ้าค่ะ โบสถ์มหาอุดที่วัดแห่งนี้มีรอยพระบาท สองร้อยเจ็ดสิบ ปี ที่เรียกโบสถ์มหาอุดก็คือ มีแต่ทางเข้าด้านเดียว ประตูเดียวไม่มีหน้าต่าง ช่วยพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดี และยังมีพระปางไสยาสน์ตะแคงซ้าย ซึ่งมีที่วัดแห่งนี้ที่เดียวเจ้าค่ะ ใครดวงตก ใครอยากยกดวงชะตาให้มาไหว้พระพุทธรูปนอนตะแคงซ้ายปางไสยาสน์ เขาบอกว่าใครที่ได้มาไหว้พระพุทธรูปนอนตะแคงซ้าย เหมือนเราได้กลับดวง พลิกดวง ยกดวงชะตาแก้ไขสิ่งไม่ดี และที่สำคัญการที่ได้มากราบไหว้ในโบสถ์มหาอุดแล้วด้วย ซึ่งจะมีประตูทางเข้าทางเดียว ให้อเจ้าสวดมนต์บูชา และอธิษฐานสิ่งที่ปรารถนากลับร้ายกลายเป็นดี ส่วนคนที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปเจ้าค่ะถัดมาเดี๋ยวเราจะไปที่โบสถ์มหาอุดหลังที่สองกันต่อนะเจ้าคะ ซึ่งจะเป็นรอยพระพุทธบาท สองร้อย กว่าปี เพิ่งเปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้เองเจ้าค่ะ ขอบารมีรอยพระบาท บุคคลใดได้กราบรอยพระพุทธบาท เหมือนได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเจ้าค่ะ บุคคลใดได้กราบรอยพระพุทธบาทพระพุทธเจ้า บุคคลนั้นจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง หากท่านใดมาแล้วก็ให้มากราบรอยพระพุทธบาทพระพุทธเจ้า เป็นการเสริมสิริมงคลไม่ว่าจะเดินทางไปไหน ทางไหน ย่างก้าวไปทางไหน ก็ขอให้มีพระบาทพระพุทธเจ้าประทับอยู่กับท่าน ขอความสำเร็จนั้นจงบังเกิดกับท่านด้วยเถิดเจ้าค่ะ ถัดมาจะเป็นโบสถ์มหาอุดศักดิ์สิทธิ์หลังที่สาม ขอบารมีปางปรินิพพาน หรือที่เรียกว่าปางพระราชทานเพลิง ครั้งเมื่อพระพุทธเจ้าได้มรณภาพ ท่านรอสาวกของท่านคือพระอานนท์ พระโมคคัลลานะ และพระสารีบุตรการที่ท่านรอสาวกของท่านก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น ปาฏิหาริย์นั้นก็คือเท้าของท่านที่ยื่นออกมานอกโลง เพื่อให้สาวกได้กราบปลายเท้าท่าน เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อท่านรอสาวกของท่านมาก็ถึงเวลาประชุมเพลิง พระอานนท์จุดไฟเท่าไหร่ก็ยังไม่ติด ท่านยังรอสาวกของท่านอีกหนึ่ง นั่นก็คือองค์พระมหากัสสปะ ท่านเป็นองค์ที่ชอบความสันโดษ ท่านไปไกลสุดเลยมาช้าสุดเมื่อองค์พระมหากัสสปะได้ก้าวสู่ถึงปรัมพิธี ได้มากราบนมัสการกล่าวอโหสิกรรมซึ่งกันและกันต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เพียงแค่เดินหน้าขึ้นมา ไฟก็ลุกขึ้นติดเองเจ้าค่ะ ถัดมาจะเป็นโบสถ์มหาอุดศักดิ์สิทธิ์หลังที่สี่หลังสุดท้าย ขอบารมีปางสายญาติเสริมบารมีขอพรด้านความสำเร็จ จะเป็นพระปางสายญาติที่มีให้เราได้กราบไหว้กันทั่วไป ที่นอนตะแคงขวานั่นเอง ไหว้เสริมบารมีให้กับตนเองก่อนกลับเจ้าค่ะ และในปีหนึ่งจะมีวันอัฐมีบูชา เมื่อเวียนเทียนครั้งแรกไปแล้วจะมีเวียนเทียนอีกทีก่อนวันเข้าพรรษา ซึ่งวัดแห่งนี้จะมีเวียนเทียนทั้งหมด สี่ ครั้ง และวัดอื่นๆจะมีเวียนเทียนกันทั้งหมด สาม ครั้ง ที่มี สี่ ครั้งก็เพราะมีพระปางถวายพระราชทานเพลิง นี่แหละเป็นที่มาของวันอัฐมีบูชานั่นเองเจ้าค่ะ การที่มาไหว้พระวัดใดก็ดี ให้ไปทางซ้ายมือเราก่อนเสมอ ก็คือเดินตามทักษิณาวัดนั่นเองเจ้าค่ะ พลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีที่วัดอินทราราม วรวิหารตลาดพลูเจ้าค่ะ